ยอมใจแม่เลย เป้ยปานวาด พักลุคแซบมาสายเท่สำหรับคุณแม่ลูกสองอย่างเป้ยปานวาด อายุเข้าเลข4แล้วแต่ยังสวยเป๊ะอยู่เลยค่ะ ที่ไม่ว่าจะมาในลุคไหนๆแม่ก็เอาอยู่ ยิ่งเวลาที่จะต้องออกงานแล้วด้วยบอกเลยว่าเป๊ะเวอร์อย่างตอนนี้เป้ยก็กำลังพักผ่อนชิลๆอยู่ที่ทะเลภูเก็ต ซึ่งทริปนี้เป้ยก็สาดความแซ่บรัวๆเลย แต่ละลุคที่เป้ยนำมาฝากแฟนๆนั้นทำใจบางไปตามๆกันเลยค่ะ แถมไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่านี่คือหุ่นของคุณแม่ลูกสองยังสวยเสียอยู่เลย กราบหุ่นของแม่เลยค่ะ สมแล้วที่สาวๆหลายคนยกให้เป็นไอดอล แต่ล่าสุดเป้ยขอพักลุคแซบมาสายเท่ซะหน่อย โดยเป้ยมาพร้อมกับเสื้อยืดสีขาวแขนยาว กางเกงยีนขายาวมิดชิด สวมรองเท้าผ้าใบ ลุคนี้มีทั้งความสวยและความเท่เลย นานๆทีจะได้เห็นเป้ยในลุคแบบนี้ ไม่ว่าจะลุคแซ่บๆหรือว่าลุคเท่ๆก็ยังดูดี แม่ยังไงก็คือแม่จริงๆค่ะ